รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของช่วงอำเภองาวลำปางนะครับ ช่วง ดอยนะครับ ส่วนมากจะเป็นดอย เป็นเสา สูงต่ำ ไม่เท่ากันนะครับตามสภาพภูมิอากาศ ไม่ใช่ภูมิประเทศนะครับ ตามสภาพภูมิประเทศ ครับก็จะอัดคลิป ยาวๆให้เพื่อนๆได้ชม การทำงาน งาน อีกยาวไกลนะครับ อีกยาวไกล หน้างานเปิดใหม่อยู่ด้านหน้านะครับก็ต้อง ข้ามดอยกันไปอีก หน้างานก็จะเป็นประมาณนี้เสียงก็จะดัง เก็บลำพัง คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ยาวสัก 2-3 นาทีนะครับเราก็ไม่ได้ตัดต่อ ช่วงอำเภองาวนะครับ ลำปาง กำลังเร่งสร้างนะครับ กำลังเร่งสร้าง ฝนก็ชุกงานก็ชุก นะครับ พาเพื่อนๆมาชม สถานการณ์หน้า งาน ก็จะเป็นคลิปยาวสักหน่อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ฝนก็เริ่ม ไปปล่อยลงมาแล้วนะครับ ดูสภาพ งานกำลังเร่งนะครับ กำลังเปิดหน้างาน เปิดหน้าดินเปิดหน้างาน เสาก็เร่งสร้างไป แล้วก็บันทึกคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณที่ติดตาม นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม การทำงานของพวกเรา ครับ ก็ คลิปก็จะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆชมวิวชมอะไรเรื่อยๆนะครับไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ